เมนูวันนี้ค่ะ ตอสตี้ค่ะ หรือบ้านเราเขาก็เรียก เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ขนมปังแฮมชีสนั่นแหละ เนาะ นี่ก็ทาเนยไปก่อนนะ เห็นปะก็ไม่รู้ในรูป นี่คือทาเนยให้ทั่วนะคะ อันนี้เป็นเครื่องตอสตี้นะคะ ก็เปิด โอ้ ร้อนมากเลย ปอจะคว่ำด้านที่ทาเนยลงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ชีส แล้วก็แฮมค่ะ เห็นไหมเออ ใส่แฮมไปค่ะ แล้วก็ขนมปังกับทาเนยอีกแผ่นนะคะ ขึ้นนะคะ แล้วเราก็ปิดลงไป บีบให้แน่นเลยค่ะ ปิดไม่ได้ โอเค ก็รอประมาณสัก สองหรือสามนาที เอาแล้วเราเราก็จะกินเอ่อตอสตี้หรือขนมปังแฮมชีสกับอันนี้นะคะ เป็นเอ่อ grounded ketchup curry นะคะ ก็คือ curry sauce นั่นเอง คนที่นี่เขาก็จะเรียกว่า เออเรียกสั้นๆนั่นแหละ curry sauce นะคะ สีมันจะคล้ายๆกับซอสมะเขือเทศนะคะ แต่มันจะมีความ เขาเรียกไงอะ กลิ่น คำว่า grounded ก็คือเหมือนส่วนเหมือนเครื่องปรุงอะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรบ้างนะคะ มันก็จะมีความแบบอ๋อนี่ไง เห็นละ เอามาดูตอสตี้ก่อน ตอสตี้จะไหม้ ว้าว โชะ เห็นไหมโอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ อีกข้างนะคะ เห็นไหมคะ สีสวยมากเลยค่ะ อันนี้นะคะ เมื่อกี้อ่ะปอยไปเห็น มันก็จะมีเนี่ย พริกเอ่อขิง พริกไทยอ่อน พริกไทยดำ ตัวนี้น่าจะเป็นขมิ้น แล้วก็เนี่ยเขาเรียกอะไร อบเชยเหรอบ้านเราอะ อันนี้คืออะไรอะพริกไทยขาวเหรอ ไม่รู้อะ นี่นะคะ นะคำว่า Kruiden ก็คือมาจากส่วนผสมตรงนี้ของเขานะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ทั้งหมดนี้เลย มันก็จะมีกลิ่นพวกนี้อยู่ โอเคค่ะ จะไปกิน tosti ของปอยแล้วค่ะ หิว น่าทานมาก ไปค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ง่ายๆ แล้วเดี๋ยวปอยไปกินแล้วนะคะ บ๊ายบาย